ตวงตั้งเตาวันนี้นำเสนอเมนูของว่างของคนจีนแต้จิ๋วอิ่วก้วยค่ะ อยากนำเสนอไส้ที่มาดามตวงโปรดปรานและไส้กะหล่ำปลีกุ้งแห้งค่ะ กรอบข้างนอกข้างในเหนียวนุ่ม มันอร่อยมาก เรามาเริ่มตั้งแต่การทำแป้งของอิ่วก้วยนะคะ แล้วก็ในสูตรวันนี้ที่ให้เนี่ยมีส่วนผสมของมันเทศค่ะ วันนี้เนี่ย เขาซื้อมันส้มมา เดี๋ยวเราก็จะได้ขนมอิ่วก้วยของเราออกสีส้มๆ แต่ถ้าเป็นมันเทศแบบสีเหลืองที่เอาไปทำมันต้มขิง อันนั้นก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ หั่นเป็นชิ้นเล็กหน่อย เดี๋ยวเวลาที่เอาไปนึ่งเนี่ยก็จะนึ่งก็จะได้สุกเร็ว น้ำเดือดเอามันลงนึ่งประมาณ สิบห้า นาที เราจะเช็คว่ามันสุกหรือยังนะคะ ง่ายๆ ใช้มีดจิ้มลงไป ถ้าสมมติว่ามันปลื้ดแบบนี้แสดงว่าสุกแล้ว สุกแล้ว เราจะมาเตรียมส่วนของไส้ค่ะ เราจะใส่น้ำมันหมูลงไปค่ะ เห็ดหอมแช่น้ำซอยเป็นเส้นๆ หอมกลิ่นเห็ดหอมแล้วค่ะ เราจะใส่กุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งเอาไปแช่น้ำให้ตัวกุ้งแห้งเขาพองขึ้น แล้วก็เป็นการล้างทำความสะอาดกุ้งแห้ง หลังจากนั้นค่ะเอามาสับหยาบๆ แล้วก็จะมีหมูสับค่ะ แล้วเราก็จะมีกะหล่ำปลีซอยค่ะ น้ำตาลเล็กน้อย เกลือเล็กน้อยค่ะ ไข่และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ เราจะใช้ซีอิ๊วขาวของมาดามตวงนะคะ ไม่ปรุงแต่งกลิ่นสีด้วยสารสังเคราะห์หมักจากธรรมชาติ ใช้เกลือฮิมาลายันสีชมพูในการหมักถั่วเหลืองค่ะ แล้วก็เรียกว่ามีโปรตีนสูงมากในซีอิ๊วขาวของมาดามตวงค่ะ เวลาเปิดใช้อย่าลืมเก็บในตู้เย็น ซอสปรุงรสค่ะ มีวิตามิน บี ค่ะ หมักปรุงจิ้มเหยาะอร่อยทุกรูปแบบ และน้ำมันหอยของมาดามตวงค่ะ เรียกว่ามีหอยสกัดแบบเข้มข้น ไม่มีสารกันบูดนะคะ ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ปรุงแต่งกลิ่นสีด้วยสารสังเคราะห์ใดๆค่ะ หอมกลิ่น กุ้งแห้งเห็ดหอม เรียบร้อยผัดให้เข้ากัน เราจะผัดให้ผักเขาสลดลงนะคะ ตอนนี้ค่ะเราจะใช้แป้งทำข้นนะคะ เราก็จะมีแป้งมันก็น้ำคนให้เข้ากัน จากนั้นเราจะเทใส่ผักกะหล่ำปลีที่เราผัดทำให้ตัวไส้ของเรามีความข้นมากค่ะ ทำให้ไส้เขาเกาะตัวกัน ตอนนี้เรียบร้อยแล้วเราจะเอาขึ้นพักไว้ค่ะ เขาจะคายน้ำออกมา เพราะว่าเวลาที่เราห่อไส้เนี่ยเราไม่ต้องการน้ำไส้ของเราก็จะแห้งๆแล้วก็ห่อง่าย ถ้ามีน้ำเฉอะแฉะเนี่ยมันจะห่อยากค่ะ ค่ะ แล้วก็อันนี้คือ มันเทศที่เรานึ่งมานะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามัน มัน มันแห้งไปแล้วเนี่ยเราก็ใส่น้ำแล้วก็เข้าไมโครเวฟหน่อยนึงไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะบดบี้ไม่ได้มันจะแข็งเป็นเม็ดเม็ด เราก็ใช้ปังตอแบบนี้ค่ะ กดบี้เข้าไปแบบนี้ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้มันเทศบดมาเรียบร้อยนะคะเราจะผสมกับอันนี้จะเป็นแป้งข้าวเหนียว แป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำตาล น้ำเล็กน้อย ค่อยๆใส่ไปขยำไปก่อนค่ะ จะใส่น้ำมันหมูลงไปใครไม่มีน้ำมันหมูจะใส่น้ำมันพืชแทนก็ได้ค่ะ เวลาที่นวดค่ะเราจะค่อยๆทยอยใส่น้ำลงไปแล้วก็เช็คเรื่องของความเหนียวความไม่ติดมือเราอย่าใส่ทีเดียวหมดนะคะเพราะว่าถ้าเขา ได้ที่เนี่ยความแห้งความเปียกได้ที่คือเขาจะไม่ติดชามอ่างแล้ว ตอนที่นึ่งมาร้อนๆแล้วบดเลยจะเป็นอะไรที่มันดีที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าค้างไว้เนี่ยโอกาสที่เขาจะคายน้ำออกจากตัวเขามีเยอะมันจะทำให้มันเทศเราแห้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องสังเกตว่าแป้งของเราเนี่ย ความ เรียกว่าความชุ่มชื้นหรือว่าตัว น้ำเนี่ยพอไหมวิธีสังเกตง่ายๆค่ะถ้าเรานวดไปเนี่ยนะคะ นวดไปเนี่ยหนึ่งคือเขาไม่ติดมือ แหละแต่ว่าถ้าสมมติว่าแป้งมันแห้งเกินไปเนี่ยเวลาหักหรืออะไรเนี่ยมันจะเป็นรอยแตกแตกแบบดินแยกแสดงว่าแป้งมันแห้งเกินไป วิธีแก้ไขคือใส่น้ำเพิ่มนะคะแล้วก็นวดต่อหรือว่าใส่น้ำมันเพิ่มก็ได้เช่นเดียวกันนะคะพอแป้งมันได้แล้วเนี่ยเราพับมาเนี่ยมันจะไม่ค่อยแตกเห็นไหมคะพอมันไม่แตกเนี่ยการปั้นก็จะง่ายขึ้นเวลาพับม้วนมาเนี่ยแป้งไม่แตกก็แสดงว่าใช้ได้แหละ ค่ะเมื่อเรานวดได้ที่แล้วนะคะเราก็จะพักเอาไว้แต่ว่าเราจะพักเอาไว้เฉยๆยังไม่ได้เราต้องหาผ้า เรียกว่าผ้าขาวบางชุบน้ำปิดเอาไว้เพื่อกันแป้งแห้งค่ะ แล้วเราจะตัดออกมาเป็นเม็ดๆแบบนี้เป็นท่อนๆปั้นเป็นกลมๆก่อน ลูกหนึ่งสักประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งนิ้วจากนั้นเนี่ยเราก็บี้เขาให้แบนลง บี้ให้แบนลงแล้วก็ เราก็เอานิ้วโป้งสองข้างดันพยายามดันให้เขาเป็นลักษณะนูนให้เป็นถ้วยเพื่อเราจะได้เก็บส่วนของไส้เอาไว้ข้างในส่วนตัวขอบเนี่ยค่ะพยายามเอามือเกลี่ยบี้บี้บี้ให้แป้งมันบางลง แต่ว่าถ้าเขาแบบไม่เรียบอย่างนี้ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะจับจีบเข้าหากันซึ่งเดี๋ยวเขาจะเรียบอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ เราจะใส่ไส้ ไส้ไม่ต้องเยอะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราจีบเขาเป็นสามเหลี่ยม จริงๆใครอยากจะห่อเป็น เอ่อเป็นกลมๆก็ได้ แต่ว่าเรา ห่อเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ โอเค เรียบร้อยค่ะ พร้อมลงทอด ก็เอา อิ่วก้วยที่ปั้นเสร็จแล้วลงทอด ด้วยไฟปานกลาง เรากลับข้าง เพราะว่าสีมันเหลืองมากมันดูไม่ออกเลยค่ะ ก็ในสูตรนี้นะคะ เนื่องจากว่าไส้ข้างในเนี่ยเขาสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ขอให้ตัวแป้งเขาสุกแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ โอเค ตอนนี้ก็สีเขาเริ่มแบบเหลืองจัด เราก็จะตักขึ้นก่อน สวยงาม น่ารับประทาน อิ่วก้วยค่ะ มาชิมกันค่ะ ดูนะคะ อือหือ อืมกรอบข้างนอก ข้างในเหนียวนุ่ม เค็มๆ หวานๆ นิดๆจากตัวแป้งค่ะ ข้างในเนี่ยมันหอมแบบทั้งเห็ดหอมกุ้งแห้งซีอิ๊วที่ปรุงรสเนี่ยกลมกล่อม ลงตัวมาก แล้วทำเองแบบเนี้ยไส้แบบเน้นๆมากๆเลยค่ะ จำได้ว่าตอนเด็กๆนะกินขนมเนี่ยมันอร่อยมาก หาคนทำก็ยากแล้วสมัยนี้ อืม อร่อย ถ้าชอบเมนูนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ Madame Tuang ด้วยค่ะ ตวงตั้งเตาลาไปก่อนนะคะอ้ออย่าลืม ฝากอุดหนุนสินค้าของ Madame Tuang ด้วยนะคะ เซ็ตคู่ครัวค่ะ สามารถหาซื้อได้ทางออนไลน์ หรือว่าซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะวิลล่าฟู้ดแลนด์กูเม่มาร์เก็ตค่ะ แล้วก็ริมปิงที่เชียงใหม่ค่ะ อย่าลืมนะคะ มีสินค้าน้องใหม่ค่ะ เป็นน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ ไม่มีสารกันบูดแล้วก็ไม่มีผงชูรสด้วยค่ะ เป็นสูตรส่วนผสมระหว่างสุกี้โบราณกับสุกี้กวางตุ้งค่ะ บ๊ายบาย